เดินทางมาถึงมวยป้องกันแชมป์115 ปอนด์ลุมพินีครับวันฉลองพีเคแสนชัย MuayThai ยิมครับเจอกับเก่งกล้าปอเป็กโก้ พิกัด115 ปอนด์ครับ วันฉลองนี่จากกาฬสินธุ์ครับเจ้าของแชมป์115 ปอนด์ครับส่วนทางด้านของน้ำเงินครับเก่งกล้าปอเป็กโก้ครับนักชกจากอำเภอสวีจังหวัดชุมพรครับผัดแพ้ผัดชนะกันมาครับคู่นี้แล้วก็กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีพันตรีสุภาพบุญรอดกรรมการยอดเยี่ยมของสนามมวยเวทีลุมพินีคนล่าสุด ปล่อยตัวในยกที่3นะครับตลาดหลักทรัพย์อยู่ที่ทางด้านของน้ำเงินครับได้เปรียบ 5-4 ครับเก่งกล้าปอเป็กโก้นักชกรุ่นน้องครับ วันฉลองนี่ก็26ไปแล้วครับอ้าว เกี่ยวได้นี่ดันทิ้งไปเลยครับ แข้งซ้ายไม่โดนครับแหมเวียงมาก็ไม่ได้ครับแข้งขวาไปเจอกับบ้านขวาแทงเข่าขวาครับเก่งกล้า มวยคู่นี้มีเดิมพัน1 ล้านบาทนะครับเงินสดๆครับ ตีเข่าขวาครับ กรรมการสุภาพบุญรอดครับปล่อยไปก่อนแล้วก็เห็นตีกันได้ไม่ชัดเจนนักก็เลยแยกออกมาครับ แข้งซ้ายครับวันฉลองพีเคแสนชัย MuayThai ยิม แข้งขวาไม่ถึงเหมือนกันครับเก่งกล้า ก็ชิงจังหวะกันออกนะครับจังหวะเร่งก็สนุก ใจหายแหละครับมวยคู่นี้แข้งซ้ายมาครับวันฉลอง เก่งกล้าแข้งขวาครับจะดันล้มไม่ล้มครับเก่งกล้า แล้วก็ยังฝืนอยู่ได้ครับยังแข็งแรงอยู่ครับ กรรมการแยกออกมาครับ ขยับเข้าหาครับวันฉลองครับ สถานการณ์เป็นรองครับถีบซ้ายเปรี้ยง เดิน ง้างจะออกซ้ายไม่ออกครับได้ขวาครับแต่ว่าเจอขวาคืนครับหมดยกพอดีครับโอ้เก่งกล้าก็มั่นใจครับวันฉลองก็มั่นอกมั่นใจครับไม่มั่นใจนี่ไม่ลงไปหรอกครับ1 ล้าน คำถามก็อยู่ที่ว่าเป็นเงินวันฉลองหรือเปล่าหรือว่าเงินเสี่ยแขกพีเคครับเจ้าของสีเสื้อ ยกที่4ครับปล่อยตัวมาครับตลาดหลักทรัพย์ครับอยู่ที่ทางด้านของเก่งกล้าครับได้เปรียบ5ช่วงตัวครับ มวยยังไม่อะไรมากมายนักแต่ว่าบนล็อกต่อไปแล้วครับ5ช่วงตัว ถ้าเกิดใครเห็นต่างก็ ลองไปลองดูครับบนล็อกนะฮะเข้ามาในสนามนะครับ จิ้มหมัดลำตัวครับตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายโอ้โห ได้เรื่องเหมือนกันครับจังหวะกระแทกหมัดซ้ายลำตัวครับ เก่งกล้าไม่โต้นี่วันฉลองฉาย กองเชียร์ท่านรองนี่เฮดังขึ้นมาครับวันฉลองขยับง้างซ้ายไม่ถึงตีเข่าขวาครับถีบขวาไว้เจอแข้งซ้ายของวันฉลองครับ ตีขวาไป แข้งขวาครับ แข้งขวาครับวันฉลองครับโอ้โหขวาอีกทีหนึ่ง4ขวาครับ5ขวาครับโอ้โหเก่งกล้าครับวันฉลองเป็นพ่อบุญรับครับยืนรับกระแทกหมัดขวา ตีเข่าขวาครับ ยัดเข่าซ้ายตีเข่าขวาครับ ก่อนหน้านั้นจิ้มหมัดมาสวยครับแล้วก็เด้งตีขวาตีเข่าซ้ายครับวันฉลองเอาละครับ เอาละครับมาฉายด้วยเข่าเหมือนกันครับเรียกว่าก่อนนั้นรับแข้งครับแล้วมาฉายเข่าคืน เร่งครับวันฉลองครับแข้งซ้ายซ้ายครับเต็มชายโครงครับเก่งกล้าโต้ไม่ได้ครับกระแทกหมัดขวาในตีเข่าซ้ายครับวันฉลองแต่ว่าเก่งกล้าโอ้ยแขนเกี่ยวไว้ได้ทันครับ ไม่งั้นล้มไปแล้ว เป็นสัญชาตญาณนะครับจะล้มก็ต้องเกี่ยวไว้ก่อนแล้วอ่ะแหมหมดยกครับ แถมให้ดอกหนึ่ง กรรมการต้องมาเตือนแหละครับ แก๊งนี่คือไม่ใช่ว่า แก๊งปุ๊บนี่ไม่ใช่ว่าให้อีกคนละครั้งไม่ใช่นะครับแก๊งนี่คือต่างคนต่างไปกินน้ำพักผ่อนก่อน ลุยกันต่อครับยกสุดท้ายราคาเดิมครับ 5-1 ครับอยู่ที่ทางด้านของเก่งกล้าได้เปรียบ วันฉลองเดินครับถีบซ้ายนำจิ้มขวาลำตัวแทงเข่าขวาครับเก่งกล้าวันฉลองตีเข่าซ้ายเข่าซ้ายครับดึงมาตีเข่าซ้ายครับ ตีซ้ายครับวันฉลองโอ้นี่มีอัดฉีดเป็นแสนเลยนะครับทางด้านของวันฉลองครับ เดินเข้าหาครับวันฉลองถีบซ้ายนำ ถีบขวาครับเจอแข้งขวาของวันฉลองครับเก่งกล้าแข้งขวาคืนครับเอามาแทงเข่าซ้ายครับวันฉลองตีเข่าขวา โอ้เร่งดีเหลือเกินนะครับวันฉลองพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับ เสียบซ้ายครับกรรมการต้องแยกครับ เดินครับถีบซ้ายนำครับวันฉลอง ขวางแทงเข่าซ้ายเก่งกล้าตีเข่าขวาครับวันฉลองตีเข่าซ้ายครับ ตีซ้ายครับโอ้โหท่านรองนี่เฮดังมากครับ แล้วก็ทำได้ดีนะครับวันฉลองนี่ทำได้ดีครับกองเชียร์ของเก่งกล้าก็บอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรแข้งขวาครับวันฉลองแข้งซ้ายได้ครับขวาได้ซ้ายดี เอาพลิกมาเสียบเข่าซ้ายครับดูฮะจะมาครับวันฉลองครับ กรรมการแยกออกมาครับพันตรีสุภาพบุญรอด ได้ดีเพราะมวยครับ วันฉลองบอกว่ามาสิมาเข้ามาจะถอยอะไรนักหนาโอ้ไม่ถอยไม่ได้แล้วครับเก่งกล้าก็คงจะคิดอย่างนั้นแหละครับสถานการณ์ได้เปรียบครับ ไม่ได้ต่อยเอามันแล้วครับต่อยเอาตังค์ครับ ทำอะไรไม่ได้ซะด้วยนะครับวันฉลอง และจากนั้นก็ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเก่งกล้าปอเปกโก้ครับ เป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปอย่างสุดมันจริงๆ